3 2 1 ลืมตา อ๋อ ดาวตกก็ยังไม่มาอยู่ดีนี่นา แต่ไม่เป็นไร มันอาจจะปรากฏขึ้นในครั้งหน้าก็ได้ เพราะงั้น ฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อม ในครั้งนี้ ฉันควรเริ่มเรื่องราวจากตรงไหนดีนะ ชอบเรื่องราวแบบนี้ไหมล่ะ การร่วมมือกันระหว่างจินตนิยมและเหตุผล เข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะ หรือจะเป็นการประชันกันระหว่างเหล่าราชัน โดยมีปฏิบัติกับกฎเกณฑ์ชูธงแรกแห่งสงครามขึ้น ฉันได้เห็นว่าความเป็นกับความตายไม่เคยแยกจากกัน เพราะงั้นโลกนี้ถึงได้อบอุ่นขึ้นเป็นสองเท่า ฉันยังเห็นนักบุญหญิงแห่งสนธยา ย่ำสายรุ้งกลับมาพร้อมกับชัยชนะ และอีกครั้ง น้ำขึ้นและลดลง ผู้ขับขานแห่งมหาสมุทรก้าวสู่ชีวิตใหม่ และอีกครั้ง ในที่สุดหัวใจของทั้งสองดวง ก็ซื่อสัตย์และไร้ซึ่งสิ่งปิดบังต่อกันและกัน แต่หากว่าเรื่องราวแสนอบอุ่นเหล่านี้ สุดท้ายก็ย่อมจบลงด้วยความน่าเสียดายเล็กๆน้อยๆ หากสุดท้ายแล้วโชคชะตามีเพียงแค่เส้นทางเดียว นี่จะเป็นแค่ความฝันที่ไร้เดียงสาเกินไปหรือเปล่านั้นแล้ว ขอเวลาให้ฉันอีกหน่อยได้ไหม เอมโฟเรียสจะไม่ถูกทอดทิ้ง เจ้าจะโรยราเมื่อคราที่ดอกไม้ผลิบาน เฉกเช่นจุดจบที่นำมาซึ่งจุดเริ่มต้น ถ้างั้นลองทำแบบนี้ดูกันเถอะ ลบกาลเวลาออกจากนิรันดร เหลือไว้แค่เพียงหน้าที่ว่างเปล่า สำหรับเรื่องราวตอนสุดท้าย ว่าไง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คราวนี้ควรเริ่มอ่านจากหน้าไหนดีล่ะ ฉันจะบอกเคล็ดลับดีๆสุดสร้างสรรค์ให้นะ ไว้เจอกันนะ แปลว่า สวัสดี เอาเลยนะ ถึงตาเธอแล้วล่ะ ในตอนสุดท้ายนี้มาร่วมจินตนาการไปกับฉันสิ ท้องฟ้าพรั่งดาวที่แท้จริง เหมือนกับสิ่งที่ฉันตั้งตารอในตอนแรกสุด ดวงดาวจะตกลงมาแบบนี้ หรือแบบนี้กันนะ น่าเสียดาย ฉันคงอยู่ไม่ถึงตอนที่ได้เห็นมัน แต่เราจะได้พบกันอีกครั้ง ในอนาคตแสนไกลข้างหน้าแน่นอน ถือว่าเป็นคำสัญญาแล้วนะ พอถึงตอนนั้น ช่วยเรียกฉันว่าไซรีน อีกครั้งด้วยล่ะ นะ สัญญานะ